สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ครับมีดแคมป์เหล็กสวีเดนนะครับเพิ่งมาถึงครับเป็นมีดนำเข้านะครับตัวนี้ครับมาเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ชุดนี้ บริษัทส่งมาให้สิบเล่ม เดี๋ยวเราเช็คจำนวนแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ ครบครับครบสิบเล่มครบ มาเดี๋ยวมาดูครับ ชุดนี้ครับเป็นชุด โปรโมชั่นนะครับเปิดตลาดราคาใหม่ครับ ราคาใหม่เลยนะครับ จากที่แบ่งให้เพื่อนๆตอนนั้นเก้าร้อยบาทครับตอนนี้ได้ราคาใหม่ได้โรงงานใหม่เรื่องของเรื่องคือเราได้โรงงานใหม่ครับ มันจะถูกกว่าเดิมนะครับแต่ก็เป็นเหล็กสวีเดนตัวเดียวกันนะครับเปิดในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางนะครับนี่รูปแบบจะมาแบบนี้เลยแพ็กเกจเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เนี่ย แพ็กเกจมาเป็นกล่องแบบนี้เลย พร้อมซองหนัง มาแกะดูครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี้ได้อะไรบ้าง นี่เนี่ยซองหนังละหนึ่งละอย่างดีเลยนะครับซองหนัง ตรงขอบนี่หนาด้วยเห็นไหมครับเป็นเซนนะครับหนาประมาณเป็นเซน นี่หุ้ม พลาสติกมาเป็นอย่างดีหุ้มซอง นี่ครับ มีดแคมป์เหล็กสวีเดน เป็นมีดแบรนด์นะครับเป็นแบรนด์ยี่ห้อติดตรงนี้ครับ แซนวิกนะครับแซนวิก สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น ด้านหลังนี่จะเป็น number นะครับ วันที่ผลิตแล้วก็จำนวนที่ผลิตนะครับ สวยงามครับด้ามจับเป็นด้ามจับไม้พยุงครับ เป็นไม้พยุงเวียดนามครับ สวยงามมากครับแล้วก็ใช้งานหนักได้สบายเลยนะครับ ความยาวมีดโดย โดยรวมครับความยาวอยู่ที่ แปดจุดสอง นิ้ว แปดจุดสอง นิ้ว ด้ามจับ ด้ามจับอยู่ที่ห้านิ้วครึ่ง ความยาวรวม อยู่ที่ สิบสาม นิ้วครึ่ง ความยาวรวม สิบสาม นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้าง อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว สันนี่หนาดีนะครับ สันอยู่ที่เจ็ดมิลครับ สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น เป็นเหล็กต้านสนิมนะครับ เหล็กต้านสนิมเหล็กแข็ง ตัวนี้ฟันไม้ได้สบายเลยครับ ฟันไม้สับกระดูกได้สบาย ตัวนี้การันตีได้เลย สับกระดูกนี่ไม่ไม่กลัวเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ มีดพร้อมซองใส่มีด นี่แค่แค่ซองนี่ก็จะสี่ห้าร้อยแล้วนะครับเนี่ย แค่ซองนี่จะสี่ห้าร้อยบาทแล้วนะครับ แต่เราได้มีดที่เป็นเหล็กต้านสนิมด้วย ได้มีดที่เป็นเหล็กต้านสนิมด้วย ในราคาแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ได้กำไรน้อยมากๆ น้อยจริงๆนะครับ ยังไงก็ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นช่อง YouTube ช่องใหม่นะครับสำหรับผู้ติดตามทั้ง สองร้อย คนนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา สองร้อย คนแล้วเนาะ จากวันแรกอยู่ที่ สามสี่สิบ คน โอ้ยใจหายเลยนะครับ นี่ สวยงามมากๆครับ ใครสนใจทักทายมาได้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ